สวัสดีครับ ผมภูมิ FlicKer ครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปเล่นเกม ทำ Vlog ทำ challenge หรือคอนเทนต์ต่างๆ ที่พวกเราสามารถทำได้นะครับผม ความฝันของผมคือการเป็นยูทูบเบอร์ ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณคนดูนะครับผมที่ติดตามผมมาตลอดจนถึง หนึ่งพัน sub นะครับผมก็อยากให้ทุกคนร่วมกด Subscribe ช่อง FlicKerZTh เพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมุ่งหน้าสู่ ห้าพัน sub ครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมภูมิ FlicKer ผมก็วันนี้ครับเราก็จะเล่นเกม Minecraft อ่ารีวิว add-on อีกเช่นเคยนะครับผมอ่า <laughs> ไม่ได้อัดนาน <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับผมก็คือคลิปที่ผมดองไว้อะนะครับ ที่ผมเก็บไว้อะเออนั่นแหละเยอะๆก็คือผมหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่หลายๆคลิปเลยแหละเออนะครับผมซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมารีวิว add-on Lucky Block นั่นเองครับผมหลายๆคนก็จะรู้จัก Lucky Block อย่างดีนะฮะก็จะเป็นแบบเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายแบบงงเหรอเออเขาเรียกว่าอะไรมากๆเลย question mark อ่านะครับเครื่องหมาย question mark นะครับผมเออก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับอ่า add-on นี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมก็ add-on นี้ก็จะมี Lucky Block อยู่สามแบบนะครับผมเออหรือสามสีหรือสามชนิดนั่นเองนะครับอ่าก็จะมี Lucky Block ธรรมดาธรรมดาครับผมที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะอ่านะครับผมต่อไปก็เป็น Lucky Block Lucky Lucky Block นะครับผมก็เป็นแบบ Lucky Block ที่แบบว่าแบบมีแต่ดวงดีไม่มีดวงร้ายเลยครับ ก็คือดวงดีสุดๆเลยมีแต่ดวงดีครับเออก็เป็นบล็อกสีชมพูออกม่วงๆอย่างนี้ครับผมอ่าส่วนอันนี้ครับผมก็คือ Unlucky Block นั่นเองครับผมก็คือ Lucky Block ที่ไม่โชคดีเอาซะเลยนะครับ เออจะประมาณนั้นแหละครับ อะไรอยู่ใต้น้ำก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> มันไม่ใช่เนื้อหาในคลิปเรานะครับ อันนั้น <laughs> โอเค ซึ่ง Lucky Block สามชนิดนี้ครับผม ซึ่งมันจะมีเอ่อของที่แตกต่างกันออกไปครับผมก็ชื่อมันก็บอกอยู่นะอ่า ถ้าสมมุติเราวางปุ๊บแล้วเราตี Lucky Block ในโหมด Creative นะครับผมมันก็จะของก็จะไม่ออกมานะครับผม ซึ่งเราต้องเป็นโหมด Survival ก่อนนะครับผม อ่า เดี๋ยวขอวางไว้ก่อน อ่า วางไว้เยอะๆเลย เพราะว่าผมเสกมาอันเดียวนะครับ อ่ะ โอเค ผม craft มาอันเดียวดิ ไม่ใช่เสกนะครับ มันเอา มันต้อง craft อย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวค่อยบอกทีหลัง โอเคครับ มาเดี๋ยวเราเป็น Survival ก่อนนะครับผม ถ้า lag ก็ขออภัยนะผม เพราะว่าเครื่องตอนนี้ผมกำลังอัปโหลดคลิปอยู่นะ <laughs> นะครับกำลังอัปโหลดคลิป เออ นะครับผม ก็คือ render คลิปแหละ ตัดต่อคลิปนะครับ อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะลองทุบดูครับ ใช้มือทุบเลยครับ
Surprise, motherfucker.
เนี่ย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 ดวงไม่ดีเลยโอ้ยโอ้ยใจเย็นอย่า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 ของตกของตกดวงอันนี้ดวงไม่ดีครับเออนะครับผมเออ เออ เอ้ยเดี๋ยวจะมาเหยียบทำไมแล้ว เออ โถ่ยซอมบี้ <laughs> โดนซอมบี้ โดนซอมบี้ไล่ เอ้ยเอ้ย อย่าหยุดหยุดหยุดเลย ไฟไหม้ไปซะเอ้ยเออเออใจเย็นใจเย็นหยุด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  โอ้ยกว่าจะฆ่าหมดได้หมวกมาอันนึงด้วย <laughs> โอเคมาครับอ่าก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองทุบอีกอัน เออนี่ครับอันนี้ของดีนะครับผมอ่าก็จะเป็นอย่างนี้เลยได้ขวานกับดาบด้วยวู้ดาบดีนะเนี่ย sharpness แต่ว่ามันเป็นดาบทองครับก็เออมันมี unbreaking อยู่ก็ อืมพอใช้ได้นะมั้งนะครับ เออ <laughs> ประมาณนี้แหละเออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดเรียงของแป๊บนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาขุดต่อกันยาวๆเปิบ เฮ้อ เดี๋ยว Herobrine join game เดี๋ยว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 เฮ้ยมันจะมาหาผมไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเออ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วมีดาบเว้ยรอบนี้มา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  มามามีดาบเว้ยมีดาบเฮ้ยครั้งนี้ได้นาด้วยครับเออแต่หาเมื่อกี้มากเลย Herobrine join game <laughs> เออเออโอเค อันนี้ก็บล็อกทองครับโอเคจะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยครับอันต่อไปนะผมก็จะเป็น Lucky Lucky Block นั่นเองครับผมอ่ะก็คือมีแต่ความโชคดีนะไม่มี โชคร้ายเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองขุดดูนะครับ ขอนี้เก็บของนะโหของโคตรเยอะเลยมา ลืมเปลี่ยน game mode โอเคมา ผมเปลี่ยน game mode แล้วครับอ่ะทุบไป ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไก่ไหมครับ <laughs> ได้ยินเสียงไก่ไหมครับ เออ นี่มันมีแต่ของดีๆครับแอปเปิลทองว่ะ เกาะอะไรวะเนี่ย protection สองมันมีเอ้ยไก่อยู่อ๋อไก่อยู่นี่โอเค โอเคครับก็จะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางอีกสักสามบล็อกแล้วกันอ่ะโอเค เปลี่ยน game mode ครับเปลี่ยน game mode ดิเออ มา ได้บล็อกทองครับแล้วก็อันนี้ก็ได้ของพวกนี้อ่ะฮะ ได้บล็อก redstone ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบของแบบอัปเดต Nether นะผมก็มีแต่ทองทองทองนู่นนี่นะครับเออเยอะแยะมากมายนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ อ่า Lucky Lucky Block นะครับผมอ่ะต่อไปครับก็จะเป็น Unlucky Block นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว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  ออกไปดีเออ ต่อไปเป็น Unlucky Block นะครับผมโอ้โหแชทเด้งเต็มเลยนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราลอง ผมไม่อยากทุบตรงนี้ว่ะเดี๋ยว <laughs> ผมไม่อยากทุบตรงนี้ว่ะเดี๋ยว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  เอ่อตรงตรงไหนดีวะตรงอ่ะตรงนี้แล้วกันใกล้ๆเลยหรือว่าเกาะไหนเกาะนู้นอ่ะเกาะเกาะเกาะนี้ก็ได้อ่ะเออ อ่ะ ก่อนนี้ครับ อ่ะ อย่างงี้ อ่ะฮะ แล้วก็ไปเปลี่ยน game mode ก่อนครับ โอเคครับ นี่ก็คือ Unlucky Block นั่นเองครับ มาเดี๋ยวเราลองทุบดูเลย หนึ่ง อันที่หนึ่ง ปึ๊บ โอ้ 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 ชีต ที เอ็น ที เออ โอ้โห อือหือ ที เอ็น ที ปึ๊บ หายหมดเลยนะครับ <laughs> ก็คือ Unlucky Block ก็คือไม่โชคดีนั่นแหละครับ เออ ไม่มีความโชคดีเลยเลยครับ ดูดิ แต่ละอย่างที่ได้ โอ้โห หิน ดิน แอปเปิล เอามาทำไมเนี่ยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ craft กันเลยนะ การ craft Lucky Block แต่ละชนิดนะครับผม ซึ่งวิธีการ craft อย่าง โอ้โห ของเยอะเลย วิธีการ craft Lucky Block ธรรมดาผมก็ต้องใช้ทองแปดก้อนครับ วางรอบๆอย่างนี้เลยปุ๊บนี่อย่างนี้ครับผมก็จะได้ Lucky Block มาอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับผม ส่วนอันต่อไปครับก็คือ Lucky Lucky Block นั่นเองนะครับผมก็เอา lapis นะครับผมล้อมรอบอย่างนี้ แล้วก็เอาบล็อก Lucky Block มานะครับผมที่ Lucky Block ธรรมดานะวางตรงกลางอย่างนี้ครับ นี่ก็จะได้ Lucky Lucky Block มาอย่างนี้ครับผมส่วนอันต่อไปครับผมก็คือ Unlucky Block ก็คือวาง redstone ครับ อ่า แล้วก็เออเอา Lucky Block มา แล้วก็จะเป็น Unlucky Block นั่นเองครับ เริ่มลิ้นพันแล้วเนี่ย <laughs> นะครับผม เออซึ่ง add-on นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็คือสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะ อ่า แบบแข่งกันอะไรเงี้ย เออ เปิดได้ของดีกว่าก็ชนะอะไรเงี้ย ก็สู้กันอะไรเงี้ยครับ เออ เปิดมา เปิดแบบ เปิดเอาของปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาสู้กันที่หลังนี้เล่นกับเพื่อนได้แบบสบายๆเลยครับผม อ่า อ่า เล่นกับเพื่อนสนุกสนุกนะครับ นี่ เออ นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีที่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมอ่ะ เฮ้ยหายใจไม่ทัน <laughs> เออ ขอพูดใหม่ ขอพูดใหม่
One hour later.
โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบดิคลิปนี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับผมกดกระดิ่งด้วยอ่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอ่าโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เย้